สวัสดีค่ะนะคะวันนี้เจอกันในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือไปหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ นักเรียนดูตามนี้ได้เลย วันนี้เราจะมารู้เกี่ยวกับงานเกษตรแต่ละประเภทที่ให้ผลผลิตทางการเกษตรนะคะ สิ่งแรกนั่นก็คือการเลี้ยงไก่นะคะ เมื่อเราเลี้ยงไก่แล้วนักเรียนคิดว่าสิ่งที่เราได้คืออะไรเอ่ย อ่า เนื้อไก่นะคะ นั่นก็คือตัวนี้อ่าสองก็จะได้ไข่ออกมานะคะ นี่ก็ใช้ทำกับข้าวได้เลยเนาะ อ่าไม่ใช่อ่ะเลี้ยงไก่แล้วได้เนื้อเป็ดไข่เป็ดอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ก็จะเป็นเนื้อไก่กับไข่ไก่ ต่อไปการปลูกผักสวนครัวนะคะ สิ่งที่เราได้นั่นก็คือผักนั่นเอง มันจะขึ้นอยู่ว่าเราจะปลูกผักอะไรนะคะ เราก็จะได้ผักอันนั้นขึ้นมา ต่อไปเรามาดูหน้าต่อไปนะคะ เรามาดูการเลี้ยงปลา อ่ะเมื่อเราเลี้ยงปลา นักเรียนคิดว่าได้อะไรคะ ตอบมิได้ไหม อ่าได้ปลานะคะ มารับประทานนะคะ มาทำกับข้าวเนาะ ต่อไปการปลูกต้นกล้วยนะคะ สิ่งที่เราได้นั่นก็คืออะไรคะ ผลของมัน ตอบได้ไหมเอ่ย กล้วยนั่นเองนะคะ จะกิน อ่าเอามาใช้ทำขนมก็ได้ หรือจะกินตอนมันสุกก็ได้นะคะ ต่อไปใบตองนะคะ โอ้ประโยชน์หลากหลายเลยนะคะสำหรับใบตองก็จะมีอ่ะใช้ทำกระทงก็ได้ ทำเป็นห่อหมกขนมอย่างนี้ก็ได้นะคะ ห่อขนม อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นลำต้นนะคะ ลำต้นก็สามารถทำเป็นกระทงได้นะคะ เป็นฐานกระทง แล้วก็อะไรอีก สามารถนำมาเป็นปุ๋ยก็ได้นะคะ ค่ะนี่คืองานเกษตรแต่ละประเภทที่ให้ผลผลิตทางการเกษตรนะคะ มีด้วยกันสี่อย่างเนาะ การเลี้ยงไก่ การปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงปลา การปลูกต้นกล้วยนะคะ ต่อไปงานของเรานะคะให้นักเรียนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะทำสองอย่างแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกเอานะคะว่าจะเอาอะไร เป็นการการเลี้ยงสัตว์หนึ่งอย่าง การปลูกพืชหรือ ผักก็ได้นะคะ พืชผักก็ได้นะคะ อย่างละหนึ่งอย่างนะคะ แบบนี้เนาะ นี่คือตัวอย่างไก่การเลี้ยงไก่เราก็วาดการเลี้ยงไก่อาจจะวาดเล้าไก่อาจจะเป็นตัวไก่ก็ได้นะคะ ต่อไป อ่ะอย่าลืมระบายสีนะคะ ต่อไปเราได้อะไรเอ่ย เนื้อไก่กับไข่ไก่นักเรียนอย่าลืมวาดแล้วระบระบายสีนะคะ อ่าต่อไปการปลูกต้นกล้วยนะคะ นักเรียนก็วาดต้นกล้วยหรือเป็นสวนกล้วยก็ได้ หรือจะวาดต้นเดียวก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ ระบายสีให้เรียบร้อย ปลูกต้นกล้วยแล้วได้อะไร นักเรียนก็บอกออกมา อ่าอาจจะเป็นกล้วยอ่าใบตองก็ได้นะคะ แล้วก็เขียนกำกับด้วยว่ามันคืออะไร นักเรียนจะทำตามมิตรก็ได้ หรือนักเรียนเลือกมาเลยนะคะ ว่านักเรียนจะทำงานเกษตรอะไรนะคะ แล้วก็ได้ผลผลิตอะไรนะคะ ค่ะวันนี้มิขอจบการสอนเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ